สวัสดีสาวกเกมมินิทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกมมินิโปรนะครับ มีน้องคนหนึ่งขอเข้ามานะ มาอยากได้โปรอมตะภาคล่าสุดครับ ผมก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวตัดคลิปกันเลยครับ นี่นะครับ เห็นอยู่ตรงหน้าไหมครับเนี่ย คือผมได้ทำการโปรเรียบร้อยนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ สามารถล็อกอินด้วยเฟซนะครับผม นะ เดี๋ยวจะไปรีวิวกันเลย เอาด่านแรกนะครับ ก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับ อมตะนะครับผม นี่ทำแบบนี้ได้ด้วยนะ โห คนออกหมดแล้ว เมื่อกี้นี่คนกลัวหัวหดนะครับ ออกหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ลาแล้วเด้อ บ๊ายบาย